ผ้าไหมมัดหมี่ขอนแก่น มรดกทางวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น หนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น ด้วยลวดลายอันวิจิตรและความประณีตงดงามของผืนผ้า ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นหาได้ยาก ตลอดจนได้รับการปรับปรุงส่งเสริม และมีการพัฒนาจนเป็นสินค้า GI หรือสินค้าที่แสดงถึงสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ มีชื่อเสียงในระดับโลก ผ้าไหมมัดหมี่ของศูนย์สิ่งทอชินไหมไทย นับเป็นอีกหนึ่งศิลปะหัตถกรรมที่มีความประณีตงดงาม มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งมีความโดดเด่นด้านลวดลายเป็นลวดลายที่ออกแบบอย่างวิจิตรบรรจง รวมถึงมีการคัดสรรเส้นไหมที่มีคุณภาพสูง และผ่านกระบวนการย้อมสีที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ได้เส้นไหมที่มีสีสันสวยงาม ทอด้วยช่างฝีมือที่มีประสบการณ์ จึงได้ผืนผ้าที่งดงามประณีตยิ่งนัก คนขอนแก่นมีการทอผ้ามัดหมี่ใช้เองมาตั้งแต่ในอดีตอันยาวนาน การทอผ้ามัดหมี่ที่มีใช้กันอยู่แต่เดิม ซึ่งเป็นลวดลายที่ไม่วิจิตรนัก จนปัจจุบัน คุณชินศรีสมบูรณ์ร่วมกับคุณสุวรรณศรีราช ได้คิดค้นประยุกต์ดัดแปลงลวดลายผ้าโบราณต่างๆ และลายผ้าจากต่างประเทศ เพื่อให้เข้ากับยุคปัจจุบัน อีกด้านหนึ่ง คุณชินก็ได้อนุรักษ์ลวดลายผ้าโบราณเพื่อไม่ให้สูญหาย ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังลูกหลานได้ศึกษาสืบทอดต่อไป ร่วมอนุรักษ์สืบสานมูลมังไปกับศูนย์สิ่งทอชินไหมไทย และพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่อำเภอชนบท ชมความงดงามของผืนผ้าไหมน้อยมัดหมี่ได้ด้วยการไลฟ์สดวันที่ 10 กันยายน 2564 เวลา 18.00 น. ถึง 5 ทุ่ม ห้ามพลาดนะครับ เจอกัน